มาพบกับ Purple Channel อีกแล้วนะคะก็คือสีม่วง Channel นั่นแหละ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นskyblock กันนะคะ ไม่ใช่ Sky PP นะ แล้วก็มาดูกันค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ ขอเป็นแบบแป๊บนึงค่ะ ก็ เพิ่งมาลงใหม่เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อยากให้คนดูว่าชื่อว่า Purple Channel นะคะ ชื่อน้องข้าวตังนะคะ ถ้าเสียงมันเบาก็ต้องขออภัยกันด้วยเลยนะคะ และอีกอย่างแบตจะหมดแล้ว เราก็มาเปิดกล่องกันดีกว่า แหมเขาให้ของมาแค่นี้ เรานี่ฉลาดเหนือฟ้าเหนือดิน ก็ตอนแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเล่นให้ เราก็จะเล่นโปรโมทอันนี้ไปเรื่อยค่ะจนกว่ามันจะหาย แต่ว่าถ้า คนเขาเบื่อเราก็จะมาหันมาเล่นไหมคะแบบเซิร์ฟบ้างเนาะ แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่า เราป้อมหินก่อนนะคะ แต่เราต้องกลับมาก่อน แม่เอกแม่จ๋า ถ้าเสียงมันเบานะคะ ก็ขออภัยกันเลยนะคะ เพราะตอนนี้พูดเสียง เยอะไม่ค่อยได้หรอกค่ะ เพราะว่าพ่อหลับอยู่นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง เอาก่อนค่ะ ถ้าใครงงว่าเอ๊ะ อ้าวทำไมเวอร์ชันพี่มันแบบนี้เหรอคะ ทำไมดินแล้วกล่องคะพี่เป็นแบบนี้ล่ะคะ อ๋อ น้องๆไม่ต้องสนใจสงสัยค่ะ พี่คือพี่โหลด texture pack มาใหม่นะคะ ทุกอย่างของพี่กับน้องมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะก็คือ เราต้องทำเป็น pickaxe ค่ะใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะคะ ได้ นี่ค่ะ นี่ไต่ลาวะอุ้ยพี่ นี่ไง นี่ค่ะแล้วก็ได้ เสียงมันก็จะแบบแปลกๆไปหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ หรือว่าหนูพูดผิดไปคะ ไม่นะฉันต้องการที่จะตาย จะไปเกิดที่ไหนล่ะเนี่ยทางเนี่ย โอ๊ยทำไงดีล่ะทำไงดีทำไงดี ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรอยู่แล้วเนาะ ไม่เป็นไรเลยมีเซิร์ฟอยู่ นะ เดี๋ยวขอตัดไปก่อนเลยค่ะ ก็แป๊บนึงค่ะ เผลอเอามือ โอเคนะคะเมื่อกี้ก็ เซิร์ฟหลุดไปแล้วก็หันมาเล่นเบสบอลกันเลยดีกว่าเล่นบนเตียงดีที่สุดใช่ไหมอ่ะ โอเคโอเคหันไปทางนู้นสิใหม่ โอเค เบสบอลนี่เรามีเซิร์ฟไหมเนี่ย ถ้าไม่มีเรารู้วิธีเล่นเซิร์ฟนะคะรู้ไหมยังไง นี่ มาแล้ว เราจะมาเซิร์ฟแบบนี้ก็แล้วกัน <laughs> อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะคะ ไม่รู้ว่าทำได้ทุกคนหรือเปล่า แต่ก็ขอเข้าไปเล่น ตัวเองไม่อยากจะชมเล่นเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีเสียงรถปรากฏการมาหรือว่า มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่า อัดอยู่ข้างนอกอะทำไงอะ เออเนาะอัดอยู่ข้างนอกอะ เดี๋ยวนะคะ นี่ไปเซิร์ฟนี้ดีกว่า ก็ประมาณ2 นาที 15 วิเหรอ เดี๋ยวเราตัดตรงนั้นเลยดีไหมหรือเราไม่รอแล้วกันเนาะรอ บางคนก็จะงงอีกแล้วนะคะว่าอ้าวพี่แถบแท็กเจอร์เพียบพี่ทำไมน่าเกลียดอัปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้นะคะหนูแม่ก็สวยก็ได้ พี่เห็นสวยพี่เลยหนูนะ นี่ I miss you สงสัยมันมีไทย โอเค ไอ้หวัดดี ก็คือ ฮีโร่บาย เขาไปแล้วเขา ทีมป่ะทีมป่ะ เอ้ยทีมด้วยกันเว้ย ทีมด้วยกันเลยน้องเว้ย โอเค เราเป็นคนไทยนะคะแต่เขา โอเค เอ้าทำไมเขียนไม่ได้อะ โอเค โอเคเขียนไปแล้วรออีกอยู่ ฮะทำไมงานขนาดนี้เนี่ย เรามีเพื่อนแล้วเด้อเนี่ยที่จริงก็ไม่อยากมีเพื่อนหรอก มันกาก เออใช่มันกาก แต่ความจริงใช่ไหมแบบที่เขาอยากเป็นเพื่อนอะ โอเคดิโอเค โอเค ใครที่เป็นเพื่อนเรานะได้ออกคลิปแน่นอน ถึงจะคนดูไม่เยอะมาก โอ้ยตั้งนานโอ้ยมาแล้ว อ๋อ ถ้าเซิร์ฟนี้ไม่เห็นก็ต้องขออภัยกันเลยนะคะเนี่ย เพราะว่า รู้สึกว่าเซิร์ฟเนี้ยค่ะ ก็ คือว่า เอ้า อยู่ไหนอ่ะอยู่ทางไหน เอ๊ะได้ดาบมาแล้ว ผมยังไม่พร้อมสู้ ผมยังไม่พร้อมสู้ ยังไม่สู้ ไม่เอา ไม่สู้ ไม่เอา ไม่เอา ไม่สู้ What the fuck เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้มันเป็นอะไรกันน่ะ ผมทนรอมาตั้ง 98 ปี ผมยังไม่ได้เล่นแม้แต่คำว่าเล่น ก็ ยังไม่มี ก็ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ก็ เร็ว เร็วมาก ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะนี่ก็เลยตัดแป๊บนึง อันนี้นะคะ เราดวงดีแล้ว แต่เราจะไม่ดีตรงที่มันมีดาบเพชรเลยเหรอ เฮ้ย คนเนี้ย เนี่ย เฮ้ย มันทำยังไงวะ What โอ้ ไม่เล่นแน่แล้วนะน่ะ คืออัดได้นะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็อย่าให้มันล่วงเลยกันเลยนะคะ ไม่อยากจะพูดคำนั้นนะคะ แต่มันบัดซบจริงๆ โอเคค่ะ คราวนี้เราจะเล่นให้ดีๆละ ใครมาฆ่าเราเราฆ่ากลับค่ะ มา 10 นาที ตัด เอาละค่ะ ตอนนี้ ก็ รู้สึกว่า 30 นาที แบตหนู ไม่ใช่ค่ะ 30 วิ แบตตูจะหมดแล้วนะคะ ขอให้ข่าวนี้ใครฆ่าตูตุไกลเลยนะ โอ๊ย มาแล้ว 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 หนึ่ง ไปสิครับรออะไร นี่ค่ะ ของแรกที่เราจะเอา โอ้โห ของดีมากเลย ของดีมาก ของโคตรดี นี่ โดด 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 เราต้องเอาอาหาร และ อันนี้แล้วเราก็ชิ่ง เราไม่เอาอะไรแล้ว มีแค่นี้ก็พอใจละเนาะ พอใจแล้วเนาะ โอ้โหดีนะแบตเหลือ5อย่ามาฆ่านะอย่านะฆ่าตายเลยนะอย่านะอย่ามาใกล้นะ ฆ่าตายเป็นนะ ไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วแบบ ไม่กลัวผู้ชายมันมาฆ่าไม่ใช่แบบดัดจริตขนาดนั้นนะคะ ใช่บางทีนี่ฆ่าผู้ชายได้เลยนะคะเนี่ย ดัดจริตขนาดนั้นนะเวอร์ไปค่ะโอเค ไหนใครร่างกายอยากไปท้าอ่ะ ผมนี่วิ่งคนแรกเลยครับพี่ครับผมขอโทษผมขอโทษอย่ามาฆ่าผมเลย น่ะอีสัส ไม่เป็นไรค่ะ เหลือ4แบตทนแบตทน แบตทนแบตทน คนก็คงรู้นะคะว่าเมื่อกี้พูดอะไรไปกับคำว่าทน ข้างหลังทนนะคะ ฮอกกี้ แล้วคุณตีผมหา คุณหรอ ผมยังไม่ได้เล่นเลยไอ้ สัตว์ตัว โอเคนะคะ ครั้งจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ และเราจบกัน ทุกคนก็อยากรู้นะคะเอ๊ะทำไมพี่เขาตังพับท่านชนะถึงขี้กดจังเฮ้ยทำไมพี่เขาแบบกากจังวะ อ๋อไม่ต้องพูดนะคะ อันนั้นก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วขี้โมโหอีกอย่างหนึ่งแต่ เป็นคนแบบใจร้อนอะใครมาตีแล้วแบบไม่ชอบอะ ก็ถ้าเราหลุดพูดคำแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปนิดนึงก็ต้องขออภัยนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อกี้มันใจมันร้อนมากค่ะร้อนรุ่มร้อนรุ่มแบตตัวเหลือ3แล้วนะ ประมาณ1นะคะค่อยเข้าไปชาร์จ วิ่งวิ่งวิ่งสิครับเราโอ้ย ฮะโอเคนะ What fuck โอ้โหของแม่ง ดีชิบหายเลยมาอันนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอซากคนตายเจอซากคนตาย ดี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  กูขอด่าเพชรเลย มาดิมาดิมาดิ กูไม่ทนแล้วกูไม่ทนแล้วมึงฆ่ากูเยอะเลย ฆ่าดาบเพชรได้เป็นอะไรที่อุ้ยหลุดพูดไปหน่อยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษนะคะเมื่อกี้หลุดพูดไปนิดนึง ก็ไม่ว่ากันใช่ไหม หลุดพูดไปนิดนึง ไม่รู้ค่าวิบว้ายอ่ะ โอ้โห ไม่รู้ค่าวิบ คุณเป็นคนที่เก่งมาก เก่งนะคะไม่ใช่เกรง เหลือหนึ่งแล้วละก่อน เด้อ ละก่อนนะ